สวัสดีครับ สิ่งแรกที่เราเข้ามาในวัดนะครับ ก็จะเจอพระอุโบสถกลีบบัวนะครับผม เป็นเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับ เรามาดูบรรยากาศภายในกันนะครับ ถ้าเป็นภาพวิวสูงจะสวยมากๆเลยนะครับ พระอุโบสถกลีบบัว สถานที่สำคัญต่อมานะครับ ถือเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะครับผมคือองค์หลวงพ่อใหญ่วัดม่วงนะครับ ถือเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้เลยนะครับ ไปดูกันครับ จิตไปยืนเป็นแบบ เขาว่ากันว่าอธิษฐานขอพรอะไรแล้วแต่ที่พระหัตถ์ ขององค์พระจะสำเร็จสมดังปรารถนานะครับ มาที่นี่ได้เลข2ตัวกลับบ้านด้วยไว้ลุ้นโชค วิวดีนะครับตรงนี้ ครับ หนึ่งรอบ ก็เหนื่อยแล้ว ลดน้ำหนักครับวิ่งลดน้ำหนัก เขาว่ากันว่าเดินวนรอบองค์พระครบ3รอบหรือ9รอบก็จะสำเร็จสมปรารถนานะครับบางคนก็มาแก้บนด้วยการ เดินหรือวิ่งรอบองค์พระกันนะครับ เราไปดูตรงอื่นครับมีอะไรบ้าง อีกที่ที่น่าสนใจครับพระวิหารแก้วนะครับพอเข้าไปแล้วเหมือนกับหลุดไปอีกมิติหนึ่งเลยนะครับเหมือนอยู่คนละมิติกันเลยสวยงามมากๆครับไปดูกันเลย พาไปดูวิหารแก้วกันนะครับ ไฮไลท์ของที่นี่อีกที่นึงเลยนะครับ เป็นไงครับความสวยความอลังการ แต่ก็ต้องขอบอกว่านอกจากความสวยความอลังการแล้วยังมีเทพเจ้าพระอริยสงฆ์ แทบทุกพระองค์เลยนะครับในนี้ เหมือนเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยครับ ต่อไปไปเดินชมตลาดร้านค้ากันนะครับ มีของกินของฝากมากมายเลยนะครับ แต่วันนี้มาวันธรรมดานะครับ ร้านค้าก็เลยเปิดไม่ครบทุกร้านนะครับ แต่ก็อร่อยอยู่ครับ <laughs> ของเต็มมือ
มันต้องของฝากเยอะแยะ
<laughs> ของฝากเยอะแยะนะครับ ใครจะมาก็แวะมาอุดหนุนกันได้ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ไม่ค่อยมีคน ก็จะเดินโล่งๆหน่อย นี่ก็ใกล้จะมีกฐินวัดม่วงแล้วนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆหรือผ่านไปผ่านมานี้ก็แวะกันเข้ามาได้นะครับ วันที่ 7 นี้เองครับ ต่อไปก็จะพาไปดูรูปปั้นประติมากรรมนะครับ ผมวัดนี้ก็มีมากมายนะครับ ทั้งพระสงฆ์เทพเจ้า มีผีมีเปรตด้วยนะครับ เรียกได้ว่ามาที่เดียวเที่ยวครบเลยนะครับ ทั้งนรกสวรรค์ อยากจะไปดูนรกหรือสวรรค์ก็ตามมาดูกันครับ
ก็ได้แต่ เออ น่ากลัวไหมพ่อ
อืม
กลัว
นี่มีโซนนรกด้วย
ก็
เดี๋ยวนี้เป็นโซนนรก
เต็มเลย
นี่นะครับ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบโกงที่ดินผู้อื่นตายไปก็จะไปนอนแบกแผ่นดิน
แต่อันนี้คืออะไรอ่ะพ่อ
นี่แล้วก็มีบาปอะไรโอ้ยลุงคนนี้สักยันต์ ศักดิ์ศรีอย่างนี้เขาเรียกว่าศักดิ์ศรีนะ ที่มาคำว่าศักดิ์ศรี
น่ากลัว เออเฮ้อ
ก็งิ้ว
ตรงนี้ดู ว่าตรงนี้ เป็นแดง
อันนี้บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบด่าพระภิกษุสามเณรเมื่อตายไปจะถูกยมทูตเอาหอกจิ้ม
ก็เดิน ทำไมมาถึงเป็นแบบเนี้ย
ฆ่าสัตว์มาแล้วก็เลยกลายมาเป็นสัตว์ กระทะทองแดง นี่ลุงนี่มาจากกระทะแล้ว